สวัสดีครับทุกคน เย็นวันนี้นะครับ ประมาณ 4 โมงกว่าๆนะครับพาทุกคนมาชม วัวนะครับ ที่บ้านไผ่งามนะครับ ซึ่งคอกนี้ก็เป็นคอกใหม่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ วัวก็เพิ่งซื้อมาไม่ถึง 5 วันนะครับ นะ อยู่ไม่ไกลครับอยู่ติดกับถนน 304 เลยนะครับ นี่ ก็ มีวัวตัวผู้ น้อยสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวเมียตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มาก ท้องด้วยนะครับ ท้องประมาณ8 7 8 7 เดือนนะครับ ท้อง7 เดือนนะ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ เท่าที่สายตาดูก็สูงประมาณกับ 150ได้นะครับ นี่ตัวผู้สองตัวนะครับ ก็ช่วงอาหารการกินช่วงนี้ก็จะเน้นฟางนะครับ เนื่องจาก ไม่มีหญ้านะครับ หญ้าอะไรก็หายากครับช่วงนี้ ที่บริเวณ นี้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณที่บ้านไผ่งามนี่นะครับ
พี่หนูแต่เขาทำคอกวัวเป็นเพื่ออะไรเนี่ย
ถ้าเป็นวังน้ำเขียว โซนอื่นนะครับ ที่มีแหล่งน้ำก็ ยังมีหญ้าอยู่นะครับสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ แต่โซนนี้ก็จะเป็น เนินเขานะครับ แหล่งน้ำอะไรก็ มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ทำให้หญ้าในธรรมชาติแห้งไปมาก
ไม่ได้
ต้องอาศัยฟางนะครับ
แกนี่มันจะตายได้
เราก็มาดูนะครับ
มันจะพูดได้
คอกวัวนะครับ
แมวรักน้อยไป
นะครับ
เต่ามันเถอะ
แล้วก็มีฟางนะครับ ซึ่งเป็น อาหาร ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับกักตุนไว้นะครับ ประมาณ 30-40 ก้อนนะครับ ก็น่าจะกินได้ นานอยู่นะครับ อยู่เป็นเดือนเป็นเดือนเหมือนกันนะ
ตีลังกา ตีไม่ได้
นี่นะครับ บริเวณบ้านไผ่งามนะครับ
ดีกว่า ค่ะดูนั้นนางหมุนต่อพ่อพี่ทาย
นี่นะครับ ให้ดูคอกนะครับคอกในก็เขาดูวิธีการเขาทำคอกนะครับ ก็เป็นสังกะสีนะครับทำง่าย ๆนะครับ คอกไม้ยูคานะครับ มีเหล็กด้วยนะทางเข้ามีเหล็กอย่างนี้นะครับ คอกไม้ยูคาอย่าง ที่ทำแบบ ก็ถือว่าอย่างดีนะครับ แต่ว่าวัสดุอุปกรณ์เราก็หาได้นะครับ แล้วมีอีกคอกหนึ่งครับ อยู่ตรงนั้นก็จะมีอีกคอกหนึ่งครับ อยู่ติดถนน 304 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเลี้ยงกี่ตัวนะครับ <coughs> จุดประสงค์นะครับของเจ้าของนะ ตอนนี้ก็ไม่อยู่ ได้คุยกันเมื่อวานนะครับ ตัวผู้ก็คือจะเลี้ยงสักเดือน 2 เดือนนะครับ ถ้าได้กำไรก็ขายนะครับ ส่วนตัวเมียจะเก็บไว้นะครับ ครับ ก็พาทุกคนนะครับมาชมวัวบ้านๆ นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คราวหลังเดี๋ยวจะไปพาไปชมคอกไหนครับ กดติดตามรับชมไว้นะครับ เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญในช่องอยู่วังน้ำเขียว Channel นะครับ นะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นวัวฝูงนะครับ เป็นวัวฝูง โอเคครับ สวัสดีครับ